คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับนาย เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านก็มาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะนะกับช่องคิงโบดำเช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่คิงด้วยนะวันนี้นะอ่าวันนี้เราอยู่กันหน้าค่าย Pragmatic อีกแล้วนะเออช่วงนี้ พี จี มันเกลือเราหนีมาค่ายอื่นกันดีกว่านะอ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องแจ้ง Lucky Time กันก่อนนะรอบลุงสองวันนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาก็เหลืออีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะจะเข้า Lucky Time แล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นให้ดูรายชื่อ Lucky Time กันสักนิดก่อนแล้วกัน พี จี สี่เกมตามนี้นะในรอบ สิบโมงนะอันนี้นะแล้วก็นี่โจ๊กเกอร์สี่เกมแล้วก็ Pragmatic สี่เกมนะเดี๋ยวพี่คิงก็จะเลือกสี่เกมในนี้แหละมาเล่นนะเออว่าแต่เราเล่นเกมไหนดีวะ อ่าเอาไมดัสแล้วกันวันนี้นะเดี๋ยวเอาไมดัสวันนี้เราลองไมดัสรอบเช้าสักหน่อยแล้วกันเนาะโอเคดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะเหมือนที่พี่คิงบอกไปเมื่อวาน พี จี เริ่มกลับมาจ่ายบ้างแล้วนะเฉพาะบางเกมย้ำว่าเฉพาะบางเกมนะเออก็มีคนแตกทั้งคนที่ไม่แตกนะก็ดูอัตราส่วนกันเองแล้วกันว่าช่วงนี้ อ่าน่าเล่นไหมแต่ถ้าถามพี่คิง ช่วงนี้พี่คิงบอกทุกคลิป ถ้าไม่จำเป็นย้ายค่ายกันก่อนช่วงนี้นะ <laughs> มันเป็นซิมแม่งอ่ะเออนะช่วงนี้ลองไปเล่นค่ายอื่นกันก่อนรออัปเดตวันนี้กันก่อนแล้วกันวันนี้น่าจะมีการปิดอัปเดตช่วงเที่ยงเที่ยงนะเออก็รอหลังอัปเดตกันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่คิงเข้ามา test ให้ว่ามีเกมอะไรที่เริ่มกลับมาจ่ายบ้างแล้วแล้วก็ค่อยไปลองกันนะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันตอนนี้กลุ่มล่าสุดของเราเป็นกลุ่มที่สี่แล้วนะอ่าอันนี้เป็นกลุ่มที่สี่พี่คิงของกลุ่มสามกลุ่มที่แล้วเต็มหมดแล้วนะกลุ่มละ สองพัน ตอนนี้เป็นกลุ่มที่สี่แล้วเริ่มมาก็นี่กี่คนแล้วตามนี้เลยนะเพิ่งตั้งกลุ่มที่สี่กันนะคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์แรกเช่นเคยเอาไมดัสดีกว่าวันนี้มาลองดูมา มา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 ไมดัสเออวันนี้พามาสามร้อยนะเกมนี้ช่วงนี้พี่คิงจะเล่นแต่เกมที่ ซื้อ free spin ได้นะอุ้ยด้วย เออเกมนี้พี่คิงเคยเล่นไปแล้วนะแต่รู้สึกว่าจะไม่ได้ทำคลิปนะเกมนี้จะคล้ายๆกับเกมรอบที่แล้วที่เรามาเล่น Wild West Go นะเออเอาสักร้อยสิบมา เกมนี้จะคล้ายๆ Wild West Go คือจะมี feature เป็น Wild มาเหมือนกันเลยหลักๆไม่ไม่ติดคล้ายๆกันหมดนะถ้าเกมไหนที่ซื้อ free spin ได้แต่เกมนี้เห็นไหมจะมีให้เลือกสามมือสี่มือห้ามือ ห้ามือก็จะมีโอกาสได้สูงสุดสี่สิบห้าหมุนแต่ส่วนมากพี่คิงว่ามันจะจ่ายอยู่ประมาณสี่มือนี่แหละ นะ เพราะ อืมจากประสบการณ์อันนี้ที่ลองส่วนตัวนะสี่มือก็ได้ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบหมุนห้ามือก็ได้ไม่เกินนั้นละยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเต็มที่บางบางครั้งสิบเจ็ดสิบแปดก็โผล่มาเหมือนกันนะแต่มันแพงกว่าเกือบเท่าตัวเลยพี่คิงก็เลยแบบ ส่วนมากพี่คิงจะเล่นประมาณนี้แหละ สี่มือแต่สามมืออย่าเล่น สามมือถ้าออกมาเป็นหนึ่งหมุนหนึ่งหมุนหนึ่งหมุนแม่งไม่ถึงสิบหมุนมันน้อยเกินนะเอาประมาณสี่หมุนสี่มือนี่แหละกำลังดีนะลองดูกันวันนี้ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมฟางที่น่าสนใจเห็นไหม คือ Y มันจะคล้ายๆกับ Y West Go เห็นไหมแต่ตอนนี้คือมันจะมีสามขอบเห็นไหมถ้ามาหนึ่งขอบแล้วจะได้คูณหนึ่งถ้ามาอุ้ย อุ้ยวันนี้ Y มาดีว่ะเออ มาแล้วตัวแพงนี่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  ผางเควันนี้มาดีว่ะอุ้ยสองร้อยกว่า เฮ้ย เอ้ย บะแล้วโอ้โหเปิดมาไม้แรกเอาเรื่องดู โอ้ย อธิบาย feature ยังไม่ทันจบ อุ้ยเกมนี้ตัวแพงสุดคือตัวพระราชาเพื่อนแต่ออกยาก นะถ้าพระราชาออกบอกเลยอิ่ม โอ้ยดูขนาดคิว สี่สิบห้าสิบนะดอกหนึ่ง เออ โอ้มาทีละสี่สิบห้าสิบไปไหมไปเลยสามหมุนแล้วเพื่อน พระราชาโอ้โหไม่ไม่เข้านี่ไอตัวใส่พระราชาไอตัวพระราชาเนี่ยแพงสุดแต่มายากอุ้ยวายมาอีก โอ้ย อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเหมือนเมื่อวานเลยที่เราลองอุ้ยไม้แรกสวยนี่ขนาดไม่มีพระราชานะเพื่อน อีกหนึ่งหมุน เออ โอเค โอ้ไม้แรกอิ่มแปดร้อยเจ็ดสิบแปดเพื่อนผมเมื่อกี้เราซื้อกันสองร้อยเท่าไหร่วะไม่ถึงสองร้อย ศูนย์จุดแปดศูนย์นี่รู้สึกว่าจะซื้ออยู่ประมาณร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบเอง เออ เกมนี้ feature น่าสนใจของมันคือคล้ายๆกับ Wild West Go แต่ Wild West Go จะสูงสุดที่คูณห้านะ แต่ Wild West Go มันมันได้ไอหมุนคงที่เลยก็คือถ้าเราซื้อ free spin ใช่ไหมก็จะได้ เอ่อ Wild West Go ที่พี่คิงจำไม่ได้ว่ารู้สึกว่า แปดหรือสิบวะ กู <laughs> เพิ่งเล่นเมื่อวานเนี่ยกูลืมแล้วนะเออ นะแต่ถ้าอันนี้เห็นไหมสี่มือก็จะสุ่มไปมาสุ่มข้างในอีกทีนึง ไอตอนหนึ่งตัวหมุนนี่ก็จะมีสูงสุดสามสามหมุนนะเห็นไหม คล้ายๆเกมกิเลนนะก็มาสุ่มอีกทีนึง อ่ะสิบแปดหมุนได้อยู่ มาดูกันอ่าแต่ว่าเวทโกจะได้แปดหรือสิบนี่แหละพี่คิงไม่แน่ใจนะต่อ ต่อ scatter หนึ่งตัวนะแต่ถ้าซื้อ scatter ก็นิ่งอยู่แล้วนะไม่มีสุ่มเพิ่มรู้สึกนะ ตามนี้เลยมือสี่มือกับห้ามือต่างกันไม่เยอะเวลาเล่นจริงๆนะจากความรู้สึกของพี่คิงนะพี่คิงว่า สี่มือมันจะไม่แพงมากและเหมาะกับคนที่มันเป็นสายทุนน้อยนะส่วนห้ามือจะเพิ่มไปอีกร้อย อืมต่อต่อ bet จะเพิ่มอีกร้อยถึงสองร้อยเลยก็พี่คิงว่ามันค่อนข้างจะสูงมานิดนึงนะ แล้วก็ feature เกมนี้น่าสนใจยังไงเห็นไหมปัง โอเคเฮ้ยวันนี้เอาเรื่องอยู่นะ Y ในสูงสุดเพียงต่อตัวนี่คือคูณสามเห็นไหมครับนะแล้วก็ไปบวกกันเรื่อยๆก็เป็นคูณอุ้ยพ่อมดพ่อมดนี่แพงอันดับสองอือ ได้อยู่ โอ้โหไวเลย โอเค เอาเรื่องอยู่นะวันนี้นะ โอ้ยเลือกถูกเกมเออพระราชากูมา สวย ทำไมตัวล่างไม่ได้ด้วยวะ เออ เกมนี้สูงสุดคูณเท่าไหร่พี่คิงไม่แน่ใจรู้สึกว่าเคยได้สูงสุดอยู่ประมาณคูณสิบสาม สิบสี่นี่แหละถ้าวายมาครบทุกช่องยากกูพูดเลย อุ้ยพอหมดอีกแล้ว สวยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยพอหมดสองแถวสวยปังอันนี้อิ่มอุ้ยร้อยหกสิบ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเข้าสองไม้เลยว่ะเพื่อน โอ้ อุ้ยอุ้ยได้สามแถว โอ้ไม้สุดท้ายอิ่มโอ้ย หกร้อยสี่สิบเก้าโอเค ดู โอ้ย ไหนขอลองอีกสักรอบ ไม่ได้มันมาดีจังวะ เออมันล่อให้กูซื้อไม้แพงๆแล้วเปล่าวะ มาลองสักหน่อยแล้วกันนะเกมนี้ฟีเจอร์น่าสนใจเป็นอีกหนึ่งเกมเห็นไหมมือสามมือสี่มือกับห้ามือต่างกันร้อยร้อยหกสิบนะสามร้อยยี่กับสี่ร้อยแปดใช่ไหมถ้าซื้อเบ็ดหนึ่งจุดหกเนี่ยนะ เออ มันห่างกันหนึ่งในสามของราคาเลยพี่คิงก็เลยแนะนำว่าแนะนำนะอันนี้เป็นความรู้สึกของพี่คิงเล่นสี่มือก็พอนะ ส่วน อยาก save ตัวเองก็ถ้าทุนเหลือๆก็ห้ามือก็ได้นะแต่ส่วนมากพี่คิงลองแล้วไม่ต่างกันมากห่างกันสองสามไม้เนี่ยแหละนะ ซึ่งห่างกันสองสามร้อยซึ่งค่อนข้างจะแพงนะ ยังไงลูก เอมา เออสวย ไปทุกไปมาทีละคูณสามสามตัวไปดิอุ้ยพระราชามาสวย เออปัง เค คูณน้อยไปนิดนึง เกมนี้ถ้าให้มันขึ้นแบบ อ่าพวก big win เหมือนคล้ายๆ big win ของค่ายพีจีอุ้ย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 สามแถว ได้ไหมได้โอ้โหได้สองแถว เค เซนเซติเนชั่นอะไรเนี่ยเออจะต้องส่วนมากจะต้องคูณเจ็ดคูณแปดขึ้นไปนะถึงจะมาบ่อยนะ แต่เกมนี้หลักๆคือ Y มันเป็น Y ล็อกเลยนะค่อนข้างมันน่าสนใจตรงนี้แหละนะแล้วก็ ถ้ามาแบบแถวละคูณนี่นี่นี่ดูเห็นไหมมีโอกาสที่มันจะได้เต็มแผงทุกรอบอยู่นะ อืม ลองดูสำหรับสายทุนน้อยนะพี่คิงแนะนำว่าซื้อประมาณสี่มือมันจะถูกกว่า ฝั่งห้ามือประมาณร้อยหนึ่งนะถ้าเบ็ดต่ำก็อาจจะประมาณหนึ่งในสามอ่ะง่ายๆนะ เออ เล่นได้เอาจริงๆเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่พี่คิงมาบ่อย อือ สวย โอ้ยสวยอยู่นะนี่ไม่ต่ำกว่าคูณสิบสักรอบอุ้ยพอมด เค อุ้ยสามร้อยหกสิบ โอ้ยสามไม้เข้าสามไม้เลย โอ้ เอาไงดี เออ พอเปลี่ยนเกมดีกว่าเดี๋ยวไปลองอีกเกมนึงเมื่อกี้มีอีกสามเกมใช่ไหมแพ็กเนติกโอ้โหพอแล้ว สามไม้ติดเลยว่ะพี่คิงคิดว่าแม่งเดี๋ยวถ้าซื้ออาจจะ อาจจะหน้ามืดเดี๋ยวลองมาลองอีกสักรอบก็ได้เดี๋ยวถ้าไปลองอีกเกมนึงแล้วไม่ไม่น่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่เนาะฟีเจอร์เกมนี้น่าสนใจยังไงก็ตามที่พี่คิงอธิบายไปเลยมี wild lock อย่างนี้เห็นไหมสูงสุดที่ต่อตัวก็คือคูณสามนะแล้วก็ไปบวกกันรวมๆกันขวามือเห็นไหมเออนะก็ตามนี้เลยมันเป็นเกมที่ซื้อ free spin ไม่แพงและเป็นเกมที่ wild lock ออกมาค่อนข้างจะง่ายนะแต่เกมนี้ต้องสุ่มกับตัวหมุนแต่ส่วนมากสี่มือกับห้ามือต่างกันไม่เยอะเอานี้เอาจริงๆไม่ต่างกันเลยแม่งพี่คิงลองสี่มือแต่ถูกกว่าเป็นร้อยอ่ะเออนะก็ลองดูช่วงนี้ พี จี มันเกลือก็เหมือนที่บอกลองเปลี่ยนค่ายกันดูค่ายแพ็กเมติกช่วงนี้มาแรงพี่คิงแนะนำเนาะจ่ายกับทุกเกมจ่ายมากจ่ายน้อยแค่นั้นเองเนาะก็ลองดูกันนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำไม่เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนนี้พี่คิงขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆจะไปต่อเกมซามูไรดีกว่ามาบ๊ายบาย